งทั้งด้านที่อยู่อาศัย อาหาร และคุณภาพชีวิต เพื่อให้คนกับช้างอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข พระองค์ทรงแลเห็นช้างเร่ร่อน กระจัดกระจายท่ามกลางเมืองใหญ่ จึงมีพระราชดำริให้นำช้างกลับสู่บ้านเกิด กลับสู่อ้อมกอดผืนป่า ดงภูดิน จังหวัดสุรินทร์ ก่อกำเนิดโครงการคชอาณาจักรบนพื้นที่กว่า 3,000 ไร่ ให้เป็นบ้านที่แท้จริงของช้างไทย อาดูรภูนทเวศทน หฤทัยไทยเอ่ย
แล้วน้องมิ่งไปแล้ว ปิดท้ายด้วยพี่โมเมจ๋านะ
ปลอดเกศไว้เอ่ย น้อมส่งทะสู่ฟ้า ถิ่นทิพย์เกษมสถาน สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรกรานกราบแทบยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
น่ารักมากเลยนะ น่ารักมากเลย
ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ พ่อค้า และประชาชนชาวสุรินทร์
สวยงามมากนะคะ ฉากนี้
งานช้างสุรินทร์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในการแสดงมหัศจรรย์งานช้างแห่งความจงรักภักดี สถิตในใจไทยนิรันดร์ ท่ามกลางความเศร้าอาลัยของเราชาวไทยและชาวสุรินทร์ จึงพร้อมใจที่จะแสดงถึงความตระหนักซึ้งในคุณค่าของช้างไทย เพื่อถวายความอาลัย และเทิดถวายความจงรักภักดี ในการดำเนินตามพระราชปณิธาน เพื่ออนุรักษ์ช้างไทย ไปตราบสิ้นดินฟ้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ในโอกาสนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและพระปรีชาสามารถ ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระราชหฤทัย เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอนำทุกท่านยืน